เอาละครับตอนนี้ บัวใหญ่นะครับขึ้นนำเฮ้ยสกอร์มัน 1-0 นี่หว่านี่มัน 3-0 ใครมีโอกาสเปลี่ยนเบล
สูงครับ อันนี้อายุ 14 ปีครับผู้หญิงครับ
เบลมีว่างๆไปเปลี่ยนประตูสกอร์ให้หน่อยลูก เบลเอ้ยไปเบล ออมไปลูกออมไป ถ้าบอลเขาตายแล้วหนูวิ่งเลยก็ได้ลูก เบลอ่ะเบลไม่ทำงานอ่ะเบลไม่เอากาแฟมาให้กูกินเบล เอาละครับเจ้าแมทเราเจอของจริงแล้วครับน้องพึ่งนะครับหมายเลข10ตัวนี้ต้องชื่นชมนะครับ แม่ล็อกบอลเก่งมากการล็อกบอลนี่ทำให้คู่ต่อสู้หลงทิศทางแล้วก็ได้เปรียบคู่ต่อสู้นะครับส่งใครก็ง่ายเนี่ยเอาอีกแล้วครับลูกนี้จะโยนไหมครับทัดแบ็คเข้ามา ออกด้านข้างไป
ครับ
โอเคครับเมื่อกี้ใครเปลี่ยนสกอร์ให้แล้วโอ้ขอบคุณมากๆเลยผมไม่ได้ดู <laughs> ตอนนี้ขึ้นนำนะครับบัวใหญ่ขึ้นนำ1-0นะครับเราเจอของจริงครับ PJ ครับถือว่าได้โอกาส น้องๆเด็ก PJ เราจะได้มีโอกาสสัมผัสกับนักกีฬาเยาวชนที่ไปคัดทีมชาตินะครับนี่น้องพึ่งหมายเลข10ตัวล็อกดีๆนี่นะครับตัวนี้นะครับจับตามองเลยนะครับ มีโอกาสครับนี่นะครับน้องพึ่งไปแล้วครับ
สองสนามครับ
ส่งมาโอ้โหอย่างนี้ก็สุดสวยนี่ครับ สุดสวยมากแต่ยิงไม่ตรงเองนะครับ เก็บเกี่ยวประสบการณ์ลูกเก็บเกี่ยวประสบการณ์เยอะๆเลยเราเจอทีมชาติด้วยนะ เราถือว่าเราได้สัมผัสกับหนูๆที่เขาเล่นเก่งๆแล้วก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์เท่าที่ทำได้ เราจะเก่งแบบเขาเลยไปทันทีไม่ได้แต่เราก็ได้สัมผัส กลิ่นและ ไอของความเป็นนักกีฬาระดับนั้นนะครับ เอาต่อไปครับต่อไป เจ้าแมสไปไหนเนาะเงียบเลยเจ้าแมสแกไม่ได้บอลเลยเว้ย
บอลหญิงครับอายุ14 ปี
เอาละครับนี่แหละครับบัวใหญ่ได้โอกาส
มีบัวใหญ่มีหลายอำเภอครับมาแข่งขัน
ล็อกบอล สุดยอดมากครับนี่ก็ตัวใหญ่จริงๆครับโอ้
ครับก็เพื่อนนะครับ ส่วนถ้า10 ปีก็
หุ่นใช้ได้เลยครับนักกีฬาแต่ละคนเพียงแต่ว่า
รวมกันหญิงชาย 14 ปีเฉพาะผู้หญิงครับ
การฝึกซ้อมเป็นไงผมไม่ทราบทัวร์นาเมนต์เล็กๆอย่างนี้โอ้โห
ครับ
ยกบอลลูกนี้ยิงเข้าหน้าต่างอีกแล้ว
205 ครับ มาชมกันได้มาชมกันได้ครับ
ถ้าเป็นบอลระดับ ถ้วยกอถ้วยขอหรือว่ากรมพละนี่ คิดว่าบัวใหญ่คงจะไปโลดเลยนะครับเนื่องจากนักกีฬาแต่ละคนนี่ เป็นนักกีฬาที่หุ่นดีมากนะครับหุ่นดีมากเลยสรีระสุดยอดเป็นลูกทุ่มครับของบัวใหญ่ เจ้าปิน
ที่
ลูกนี้เป็นไง
กรรมการภาคสนามนู้นนะครับ
เอามาแล้วครับเจ้าแมทคนเดียวเลยหลบนี่ครับหลบหนึ่งแต่ไม่รอด
ชมพูแล้วก็น้ำเงิน
ส่งไปด้านซ้ายให้ใครเอ่ยเจ้ามด เจ้ามดไม่ได้ครับเก็บบัวใหญ่ครับลูกนี้ แล้วก็ทัดแบ็กไหมไม่ทัดครับดึงเข้ามากลางติดเจ้าแมทแล้วอยู่ที่ มีนา ให้กับเจ้าแมทเจ้าแมทเป็นไงลูกนี่เจ้าแมทหลบได้ดุสวยครับหนึ่งคน
ครับก็เตรียมตัวเล่นครับ
แล้วส่งมาให้กับเจ้าปุยฝ้าย เจ้ามดนะครับไม่ใช่ปุยฝ้าย